สวัสดีค่ะพี่น้องสุขูทุกคน
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้นะคะเขามีกลุ่มปิลิเกอยู่นี่แต่ว่าตอนแรกนิลุยก็ต้องอยู่แล้วก็มีละครเพลงโน่นนี่นั่นแต่ว่าตอนเนี้ยนิลุยต้องเดินทางกลับนะคะก็คือจะให้ผู้จัดการนิลุยเป็นตัวแทนของทีมงาน
เป็นตัวแทนของทีมงาน
หมอลำแพรวพราวแสงทองพร้อมทีมงาน แล้วก็ มีการบริจาคมีการเปิดรับบริจาคของดอมเอพีนะคะซึ่งแอดมินมันรับบริจาคซึ่งมันเป็นบัญชีของหนูเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องห่วงอาจจะมีดราม่าโน่นนี่นั่น เฮาตั้งใจว่าเฮาเฮ็ดบุญก็คือเฮ็ดบุญค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดคิดบ่ดีอคติหรือว่ามีจิตใจที่บ่ดีก็คือแล้วแต่เขาปล่อยไป
แมนค่ะ
แต่ว่าในสิ่งที่เฮาตั้งใจแอดมินตั้งใจว่ายอดบริจาคเนี้ยต้อง โอนไปมูลนิธิ
บุ๋มปนัดดา
บุ๋มปนัดดา แต่ เฮาก็สิโอนไปมูลนิธิบุ๋มปนัดดาส่วนหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็คือต้องอย่างรวดเร็วเลยเพราะว่า เฮาเนี่ยเป็นคนลากหญ้าแล้ว
แมนค่ะ
ทีมเจ้าภาพทีมเก่าแล้วก็หมู่พวกเฮาอยู่ศรีสะเกษอุบล
แมน
สุรินทร์บุรีรัมย์เนี่ยหมู่พวกเฮาอยู่ฝั่งนั้นแล้วเขาส่งข่าวมาส่วนตัวประมาณว่า
แมนค่ะ
ทั้งส่งรูปส่งคลิปมาคนเลี้ยงแบบเลี้ยงคิวรับอาหารรับน้ำน่ะตอนนี้มันไม่พอ
ส่งรูปส่งคลิปมา เรียงคิวแล้วบางทีอ่ะ
แมน
คือไปอยู่โรงเรียน บางทีไปอยู่วัด แล้วถามมาหน่วยงานเขาบอกหน่วยงานก็เข้าช่วยเหลือ แต่ว่า
ยังไม่เพียงพอ
ยังไม่เพียงพอนะคะ ก็คือที่ขาดหลายที่สุดก็คือน้ำดื่ม น้ำดื่มอันดับแรก แล้วก็ขอเป็นข้าวสารอาหารแห้งเพื่อที่จะไปซอยบันก็เลยที่แรกก็ถามมาถ้าเร่งด่วนก็คือเอาเงินบ่เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่อ่ะมันมีดูแลแต่ว่ามันไม่ได้เยอะ
ข้าวสารอาหารแห้ง แมน
ก็คือที่อพยพมาส่วนมากก็จะเป็นผู้ป่วยผู้เฒ่าเด็กน้อย เจ้าหน้าที่ก็มาดูแลส่วนนี้ เพิ่นก็เลยบอกว่าขอเป็นสิ่งของมาเลยได้บ่
แมน
บ่ขอเอาเป็นเงินพี่ยุ้ยเพราะว่าถ้าเป็นเงินมากก็ต้องยากคนไปซื้ออีกก็ขอเป็นสิ่งของมาเลยพวกพี่ยุ้ยได้อีหยังมาแน่ก็คือมาลงให้เลยจังซี่นะคะ
ค่ะ แต่ล่าสุดก็คือมีกลุ่มชาวบ้านที่เพิ่นรู้จักกันกับเฮานี่เพิ่นก็ไปซื้อของอยู่ร้าน
แม่น
เป็นร้านซื้อของ ข้าวสารอาหารแห้งแล้วนิลุยก็โอนบริจาคให้ทางร้านเลย
ทางร้านแล้วก็เป็
จังซี่นะคะเพราะว่าเพิ่นก็บ่รับโอนส่วนตัวแล้วเพิ่นโอนจ่ายอยู่ร้านเลยจังซี่นะคะ
น มีมูลนิธิของกาฬสินธุ์ที่เพิ่นไปฮอดที่แล้ว แต่ว่า
ค่ะ
ก็คือไปเบิ่งแล้วผู้บาดเจ็บหลาย ผ้ากอดพวกอันนี้บ่พออุปกรณ์การแพทย์บ่พอเพิ่นก็เลยขอมา
อืม
อันนี้นี่ด้วยก็เลยเอาเงินส่วนตัวจกไปก่อนเพราะว่าเฮาบ่ได้ฮู้ว่ายอดบริจาคจะได้เท่าใดเฮาก็เลยจกคือก็คือทำบุญในส่วนของเฮาไปเลยจังซี่นะครับพี่น้อง
ตอนนี้ยอดบริจาคนะคะก็จะประมาณตอนที่แพลวดูน่ะ เกือบจะ 40,000 แล้วตอนนี้น่าจะได้ 40-50,000 แล้วนะคะแล้วก็เงินส่วนตัว
ค่ะ
<coughs> ของแพลวอีกก็จะรวมสมทบอีกของสั้นอีกก็จะรวมสมทบอีก
เงินส่วนตัวของแพรวของซันแล้วก็เราจะมีกลุ่มปิด 26 ใช่ไหมของเราเราก็จะแบ่งเงินกลุ่มปิดส่วนนั้นไปช่วยด้วยนะคะเท่ากับสิซื้อเบื้องต้นสิซื้อน้ำ
แมนแมน แมน ใช่ใช่
ข้าวสารแล้วก็พวกอาหารแห้งนี่แหละพี่น้องที่กินได้ง่ายๆ เพิ่นว่า
ค่ะ
ก็สิไป
อันใดพ่อซอยกันใดก็ซอยเล็กๆน้อยๆตามกำลังเฮาล่ะพี่น้องตามกำลังเฮาตามกำลังแฟนคลับที่เพิ่นอยากร่วมอยากซอยแต่บางคนก็คือเขาเข้าใจอยู่ว่าเฮาก็บ่ได้มีกำลังบางคนก็บ่ได้มีกำลังที่จะมา support
แมน
ก็แค่ส่งกำลังใจให้กันกดไลค์กดแชร์ช่วยเหลือกัน
ขอบคุณมาก
เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นกำลังใจแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นกะตอนนี้เดี๋ยวให้นิลุยก
แม่นจ้ะครับนะคะมีศูนย์อพยพก็คือพี่น้องเป็นห่วงว่าเขาจะไปเป็นภาระเพิ่นบ่คือพี่น้องเข้าใจว่าศูนย์อพยพที่ติดต่อมาอย่างเช่นอุบลเพิ่นอยู่เดชอุดมเดชอุดมติดต่อมา2ทีนะคะที่เป็นศูนย์อพยพก็คือมันนอกมองที่เกิดอุบัติเหตุอันมองที่เกิดสงครามแล้วพี่น้องคือเพิ่นอพยพมาอยู่ไกลแล้ว
ลับก่อน
เพิ่นก็เลยอยากให้เฮาเอาขนของเขาไปให้เลยจังซี่นะคะเฮาบ่ไปอันใดที่ว่าไปใกล้พื้นที่
แม่น โอ้อันตรายเขาก็บ่ให้ไปดอก
อันตรายบ่เข้าพี่น้อง
แม่น
พี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงเด้อค่ะ
เจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิมีเขตหวงห้ามอยู่แล้วว่าพื้นที่สีแดงคือบ่ให้เขาอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เฮาไปนี่ก็คือว่าเฮาไปซอยเหลือไปให้กำลังใจ
แม่นเขตห่วงห้าม แม่นค่ะ
มีของเล็กน้อยหรือว่าผู้ใดมีข้าวสารอย่างเช่นว่าอุ้ยเฮือนข่อยมีข้าว3สอบ4สอบ
แม่น
อยากติดต่อนิลุยเลยเพราะว่านิลุยจากเมื่อมื้อแลงฮอดมื้อเช้า
แม่นค่ะฮอดมื้อเช้า
แล้วนิลุยก็จะเตรียมของขึ้นรถเพราะว่าตอนนี้ก็มีผู้บริจาคข้าวสารมานำแน่แล้ว
ข่าวสารมา 10กระสอบอยู่ปทุมราชก็สิได้ไปแวะเอา
ค่ะ แล้วก็ เงินส่วนหนึ่งที่แพ้วซอยบริจาคสั้นบริจาคแล้วก็ทีมบ้านฮักบริจาคมาตัวนี้ก็จะให้นิลุยไปซื้อก็สิซื้อแพมเพิร์สผู้เฒ่าเด็กน้อยนมพวกข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าอาหารที่มันเก็บได้ดนๆปลากระป๋องอย่างนั้นสิประมาณนั้นพี่น้องคะเพื่อที่จะ
แม่น
support แล้วก็พี่น้องคนใดที่ อยากร่วมกับติดต่อนิลุยได้ระหว่างทางอุบล
อยากร่วมแต่ว่า
อำนาจ
อำนาจจังสินะคะแบบว่าร้านใดที่แบบว่าอยากบริจาคน้ำหรือบริจาคหยังก็ติดต่อทางไลน์ที่หน้าเฟซนิลุยได้เพราะว่านิลุยลงไลน์ไว้แล้วที่ติดต่อมาเบื้องต้นตอนนี้มีเดชอุดม2ที
ยโส ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ศรีสะเกษ2ทีแล้วก็สุรินทร์4ถึง5ทีนะคะ4ถึง5ที่นะคะเบิ่งว่าเขาสิได้ไปได้ซ้ำใด เขาอาจจะบ่ได้ไปเบิดสู้หม่องเพราะว่าของที่จะไปบริจาคบ่ฮู้ว่าหน่อยหลายซ้ำใดเพราะว่าเราซื้อไปจะเอารถ6ล้อของแพรวพราวไปจะซื้อใส่รถ6ล้อไปแต่ว่า
แม่น
เฮาบ่ฮู้ว่าไปฮอดจุดแรกเขาเจ้าขาดเหลือซ้ำใดจังซี่นะเฮาก็สิ
ค่ะ
แบบว่าซอย
คือแพรวเสร็จงานแล้วคือเสร็จงานเสร็จแล้วเคลียร์ธุระอะไรเสร็จแล้วแพรวก็จะตามไปเพราะว่า
แม่น
ศูนย์ที่เพิ่นอพยพมาเนี่ยน่าสิอยู่เป็นเดือนเพราะฉะนั้นน่าจะประมาณสิ้นเดือนแพรวก็จะตามนิลุยไปนะคะ
แม่ เพิ่นว่าถามเพิ่นว่าจะอยู่จักมื้อค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าเจ้าหน้าที่อยู่หน่วยงานอันนี้เพิ่นบอกเข้ามาเนาะว่า เฮาบ่แน่ชัดเรื่องเทื่อก็หยุดได้อยู่เป็นเดือนเพราะว่าถ้าสมมุติว่าสงครามอีก 2-3 วันจบ ก็ไม่ได้เข้าพื้นที่เลยก็ต้องดูสถานการณ์อีก1อาทิตย์แล้วก็จะเคลียร์พื้นที่อีก1อาทิตย์อย่างน้อยก็2สัปดาห์ ที่ออกมาอยู่อพยพ2สัปดาห์3สัปดาห์หรือเดือนหนึ่งหรือแล้วแต่เหตุการณ์จังซี่นะพี่น้อง
โอเค
กะจังว่า
ตามนั้นล่ะพี่น้องใครอยากร่วมสมทบกะทักหานิลุยได้เลยนะคะที่เพจนิลุยชาแนลเลยนะคะโอเคพี่น้องแพ้วก็จะเตรียมตัวทำงานแล้วก็จะมีระดมทุนผู้นี้ก็สิไปผู้นี้ก็สิ ส่
ค่ะ
งทุนให้นิลุยไปซื้อนะคะโอเคนะคะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
โอเคค่ะ